รู้สึกว่า จอยจะกินโชว์อีกคำนึงเนี่ยจอยก็จะไปแอบกินคนเดียวแล้วเพื่อนๆเอ้ย กินมากไปกว่านี้มันเหมือนก็ตัวตลกมากเลย ซดน้ำให้ดูก่อน บรรยายทุกขั้นตอนเลยเพื่อนๆ เนาะ <laughs> entertain มากครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาจ้าวันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวจากก๋วยเตี๋ยวมะระเพื่อนๆนะ ไม่เคยทำหรอกแต่ว่าจะทำครั้งแรกเพื่อนๆก็ทำในสไตล์ของจอยคือให้มันมีรสชาติของก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ นะ ก็มะระก็ เก็บมาจากสวนนั่นแหละจ้ะต้องใช้มีทั้งแบบสดแล้วก็แบบแช่แข็งเอาไว้นะเพื่อนๆนะ แล้วก็หัวไชเท้าที่จอยหั่นเก็บไว้ในช่องฟิตนั่นแหละ นะก็จะทำก๋วยเตี๋ยวมะระไก่ตุ๋นจะน่องไก่ น้ำซุปจอยก็น้ำซุปเหลือจากไอ้นี่นะเพื่อนๆนะเหลือจาก ทำก๋วยจั๊บงวดที่แล้วเนาะจอยก็เหลือน้ำซุปจอยก็ไม่เคยทิ้งนะเพื่อนๆเพราะว่าเครื่องเทศมันแพงนะ จอยเอาใส่ในช่องแช่แข็งเอาไว้ยามอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวเราก็เอาน้ำซุปที่ว่าเหลือนี่แหละจะเอามาทำต่อเพื่อนๆนะมาดูกันจ้าว่าจอยมีอะไรมั่งที่จะใส่ลงไปจ้า อันนี้ก็คือหัวไชเท้าแช่แข็งจ้าเอาออกมาให้ละลายแล้วนะ มะระก็ทั้งมะระสดมะระแช่แข็งจ้ะนะ น่องไก่จ้ะอันนี้คือน่องไก่ก็เพื่อนๆอยากจะกินปีกไก่น่องไก่ก็ใส่ลงไปเลยจ้ะชอบส่วนไหนของไก่ก็ใส่ลงไปเนาะ จอยก็ ต้นหอมผักชีจ้า มีไอ้นี่นะเส้นก๋วยเตี๋ยวยี่ห้อนี้จอยชอบนะเพื่อนๆนะก๋วยก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์ชนิดพิเศษเนี่ยจ้ะจอยซื้อมาไว้ทำผัดไทยให้ลูกค้าสมัยก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้จอยยังไม่ทำอาหารขายเพื่อนๆมันยังแบบ อากาศมันร้อนมันทำให้อาหารเสียเร็วเพื่อนๆนะ เพราะว่า ส่วนใหญ่ฝรั่งเขาจะ ลีลาเยอะเพื่อนๆมารับช่วงนู้นช่วงนั้นช่วงนี้ ของเน่ากันพอดี มันไม่มาตรงเวลา นี่จ้ะ น้ำซุป นะน้ำซุปถ้ามันยังไม่เข้มข้นก็ใส่เครื่อง ใส่น้ำปรุงน้ำปลาซีอิ๊วซีอิ๊วลงไปจ้ะนะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วปรุงรสฝาเขียวลงไปเพื่อใส่น้ำตาลอะไรประมาณนี้ผงพะโล้มันมันหอมกลิ่นพะโล้อยู่แล้วไงก็จะมีผักที่ใส่ข้างโรยหน้าก็ ถั่วงอกจ้ะ ใบโหระพานั่นแหละจ้ะนะ ประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆ จอยก็จะตักฟองออกเพื่อนๆเอ้ยฟอง ตักฟองออกแล้วเราเอาไก่ลงไปตุ๋นจ้ะใครมีเห็ดหอมก็ใส่เห็ดหอมนะเพื่อนๆนะจอยไม่มีจอยก็ไม่ใส่จ้ะ ก็อย่างบอกนั่นแหละจ้ะทำตามมีตามเกิดเพื่อนๆเอ้ย ใส่ไก่ลงไปจ้ะ จอยก็จะใส่ไอ้นี่ลงไปจ้ะมะระนะ ตุ๋นไปเรื่อยๆจ้ะเพื่อน หัวไชเท้าใส่ลงไปจ้ะ หัวไชเท้าเยอะเลยเพื่อนๆจอยจะทำให้มันหมด แช่แช่ช่องฟิตนานไม่ดีจ้ะนะ มันจะฝ่อ นี่จ้ะ แล้วก็ค่อยๆตุ๋นไปเรื่อยๆจ้ะนะ จนไก่เราเนื้อเปื่อยนั่นแหละจ้ะ นี่ประมาณนี้จ้ะ ตุ๋นไปเรื่อยๆจ้ะ ถ้าใครจะใส่ลูกชิ้นก็ใส่ไปนะเพื่อนๆนะ จอยไม่มีลูกชิ้นจ้ะนะ จอยก็จะมีน่องไก่แค่นี้แหละจ้ะ ก็เอาประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆ มองดูมันจะขาวๆนะ แต่มันสุกแล้วจ้ะนะ มันสุกละ จอยก็จะตักอันที่มันสุกๆดีๆเนี่ย อัน อันนี้สีเนี่ยมัน มันต้มไว้ตั้งแต่งวดที่แล้วจ้ะนะ จ้ะจอยก็จะใส่พริกไทยป่นลงไปจ้ะ ใส่พริกไปจ้ะ นี่จ้ะนะก๋วยเตี๋ยวจอยก็ สุกแล้วจ้ะ เดี๋ยวเรามาทานกันเลยจ้ะเพื่อนๆ มาจ้ะ มากิน มากินกันเลยจ้ะนะ เติมน้ำปลาก่อนนะเพื่อน ครั้งแรกที่ทำ ไอ้ก๋วยเตี๋ยวมะระตุ๋นเนี่ยเพื่อนๆ ไม่เคยทำหรอกจ้ะ เพิ่งทำนี่แหละ <laughs> มีมะระก็เลยจะทำจ้ะนะ จอยมีมะระจอยก็เลยเอามาทำ เห็นเขาบอกอร่อยอร่อยฮะ แต่สงสัยแฟนจอยจะไม่กินหรอกจ้ะ เพราะว่า มะระมันขมเนาะ แล้วต้มไปต้มมามันทำให้ น้ำซุป น้ำก๋วยเตี๋ยวอะมันขมด้วยไง เขาไม่กินหรอกงั้นอะ ถ้าแบบก๋วยเตี๋ยวแบบธรรมดาเขากินอยู่จ้ะ นี่จ้ะผักก็มีเท่าที่เห็นนี่แหละจ้ะถั่วงอก กับ ใบโหระพาใส่จ้ะ จอยเป็นคนที่ว่าถ้ากินอาหารแบบพวกเส้นๆนะเพื่อนๆจะบอกให้นะ เป็นเมนูที่ว่ากินแบบลำบากเหมือนกัน นะเมนูแบบเส้นๆน่ะจะเส้นขนมจุ้งขนมจีนเส้นอะไรก็ช่างถ้าเป็นเมนูแบบเส้นๆนะ มันกินแล้วมันชอบแบบว่าสะบัดไปทั่วเพื่อนๆนะเหมือนจอยกินกับไอ เมนูที่ว่ากินแบบพวกเมี่ยงๆอ่ะนะเมี่ยงปลาเผาเมี่ยงอะไรช่างที่ว่าห่อคำใหญ่ๆอ่ะ จอยก็คือกินลำบากเพื่อนๆแต่ก็อยากกินให้ดูฮะ นี่แหละพอแล้วจะ เผ็ดหวานขมดีละ ตะเกียบซื้อมาจากเมืองไทยนะได้เพื่อนๆเนี่ย มาจ้ะเส้นนี้ก็เหนียวนุ่มดีนะ ถ้าไม่กินตะเกียบก็ส้อมจ้ะนะ จอยจะถนัดส้อมมากกว่าตะเกียบ ไอ้ที่เขาสูดกันน่ะเพื่อนๆนะสูดแบบปื๊ดปื๊ดปื๊ด ลงคอหมดสูดไม่ได้จะสูดที่จอยตายแน่ ติดคอจอยตายจ้ะ น้องแอนก็คงจะกินอยู่แต่ว่าเขาไม่ชอบของขมไงลูกสาวกับแฟนจอยอะ มะระในสวนจอยจ้ะนะ เก็บมาแช่ช่องแข็งเอาไว้ ยิ่งขนมจีนนี่จอยยิ่งไม่อยากกินออกสื่อเพื่อน มันกระเด็นไปทั่วเลยแหละ บางคนเขากินอ่ะจอยก็งึดใจเขาอยู่เขาแบบสูดเขาแบบว่าดูดทีเดียวเนาะ เข้าปากหมดอ่ะจอยสูดเข้าปากหมดจริงอยู่แต่จอยตายแน่จ้ะนะ ติดคอจอยจ้ะสำลักให้เพื่อนๆดูอีก สำลักเส้นออกจมูกเนาะ โชว์อีกนะแทนที่แบบว่าอาหารจะน่ากินเนาะ เล้าโลมให้คนอื่นเขาอยากกินตามฮะ คือคนจะไม่กล้ากินตามจอยเลยแหละถ้าเป็นสูตรๆอย่างนั้นนะ เนาะ สำลักเส้นออกจมูกอย่างนั้นนะ ไก่เนี่ยน่องไก่นี่เปื่อยดีจ้ะ น้ำซุปก่อนน้ำซุปอันเหลือจาก ไอ้ก๋วยจั๊บอะ รอบที่แล้วที่จอยกินก๋วยจั๊บอะ พี่อันดี้ก็กินนะก๋วยจั๊บอันนั้นโหนางตัดสอง สองรอบไปจ้ะนะ นางตักสองรอบเลย นางทำเองด้วยปรุงเองด้วย ดูซะ <laughs> ตักมันร่วงหมดเลย <laughs> เหมือนตักมาร่วงหมดค่ะเนาะ อันนี้เรียวไลท์เพื่อนๆดูเถอะ จะไม่ตัดไอ้ตรงที่แบบซกมกออกหรอกให้ดูอย่างเงี้ยนะฮะการกินเส้นของจอยจะเป็นอย่างเงี้ยฮะ สูตรไม่สุดสุดไม่สุด เต็มปาก สุดไม่สุดมันสุดไม่หมดหรอกเพื่อนๆเส้นยาวเกินฮะ เต็มปากด้วยทีนี้ฮะไม่มีที่ใส่ โอ้ย เนาะตอนจอยไปนั่งกินตามร้านเนี่ยคือเขาคงจะแอบมองจอยว่าจอยทำไมกินอย่างนั้นเนาะนี่จอยต้องกินแบบวิธีม้วนๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม ม้วนๆอย่างเงี้ยเอาเข้าปากไม่ก็ใช้ส้อมจ้ะ นี่อย่างเงี้ยเออ ทำเหมือนตอนตอนจอยกินไอเนี่ยเพื่อนๆกินสปาเกตตี้ค่ะอย่างเงี้ยเลย เอาช้อนส้อมม้วนๆม้วนๆอย่างเงี้ยแหละ นะถ้าเราไปกินจอยยังนึกใจว่าตอนจะไปนั่งกินตามร้านเนี่ยคนเขาจะไม่แอบมองจอยเหรอเนี่ย คนเขาต้องแอบมองแหละนะ คนเขาต้องแอบมองนะ กินได้แบบซกมกมากเนี่ย โหระพาในสวนจ้ะ ต้องหาเมนูทำกิน เรื่องกินก็โอ้กลับมาร้อนอีกละ อาทิตย์นี้กลับมาร้อนอีกแล้วจ้ะร้อนติดต่อกันสองอาทิตย์ละดีใจมาก กลับมาหนาววันเดียวแล้วก็มาร้อนอย่างเงี้ย ผักจอยแบบปรับปรับสภาพไม่ทันฮะ เหลืองตายอยู่ บางคนเขาเอาเข้าปากเขาก็ไม่เห็นหน้าทุเรศเหมือนจอยเลยเนาะ ตอนจอยตักเข้าปากมันทำไมดูทุเรศมากนะนั่งดูตัวเองนี่แบบในกล้องเลยฮะ <laughs> แล้วเพื่อนๆเนาะตอนที่เขาส่งเขาตักเข้าไปเขาก็ไม่แบบว่าสะบัดไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเหมือนจอยเนาะของจอยนี่รู้สึกแบบ มันเหมือนไก่อ่ะเออจิกสะบัดไปทั่ว รู้แล้วทำไมลูกสาวจอยคนเล็กน้องไม้เขาถึงไม่กล้าไปกินก๋วยเตี๋ยวข้างนอกข้างนอก ตามร้านอาหารเพื่อน มันเป็นอย่างนี้นี่เอง สมัยก่อนจอยก็ไม่ได้แบบขนาดนี้ต้องใส่ตอนนี้แก่แล้วอะทีนี้แบบ ปากเรามันมันแบบ มันมันมันหุบช้าเพื่อนอาหารมันเลยร่วงหล่นเนาะ <laughs> เปรียบเทียบอะเอาจริงๆพอแก่มา เนาะสมองมันสั่งการปากเราให้แบบ รีบๆหุบอะไรเงี้ยนะเพื่อนเนาะ สั่งการลำบากงั้นอะ อันนี้ก็จะแทงเข้ารูจมูกตัวเยอะฮะ มันยาวเกินเนี่ยถั่วงอกเนี่ย จะเข้าปากเข้ารูจมูกอีกเนาะเออ เมนูก๋วยเตี๋ยวอยากกินก๋วยเตี๋ยวโชว์เขาก็โอ้โห เอาซะแบบไม่ใครไม่กล้ากินตามเลยไม่มีใครกล้ากินตามเลยทีเนี้ย คนอื่นเขากินนะโหแบบ ตักตูดฟุตตูดฟุตเข้าปาก เรานี่ทำแค่เนี้ย เข้าก็เข้าลำบากเนี่ย รู้สึกว่า จอยจะกินโชว์อีกคำนึงเนี่ยจอยก็จะไปแอบกินคนเดียวแล้วเพื่อนๆเอ้ย กินมากไปกว่านี้มันเหมือนกับตัวตลกมากเลย ซดน้ำให้ดูก่อน บรรยายทุกขั้นตอนเลยเพื่อนๆ เนาะ <laughs> entertain มากครับ โอเคค่ะเพื่อนๆจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ